เชียงใหม่ตามไปกิน สวัสดีครับทุกคนวันนี้เบิร์ดก็พาทุกคนมาที่ ร้านลับๆนะครับ ชื่อร้านข้าวแกงสิบบาทนะครับผมก็เดินทางไม่ไกลเลยนะครับ จากถนนมหิดลเนาะก็จะมีซอยเลี้ยวเข้าวัดป่าแดดนะครับ ตรงมาอีกสักประมาณกิโลกว่าๆเนาะก็จะถึงนะครับร้านชื่อว่าร้านข้าวแกงสิบบาทนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูข้างในเลยนะครับ ว่าข้าวแกงที่นี่จะมีแบบไหนบ้างเนาะแล้วก็เขาบอกว่า เป็นข้าวแกงที่มีแบบเติมข้าวไม่อั้นได้ด้วยนะครับ ก็สวนกระแส แบบ ในยุคนี้เลยนะครับผมยังไงก็ตามกันมาดูเลยดีกว่าครับ เดี๋ยวเราจะเข้ามาดูกันข้างในนะครับว่าข้าวแกงสิบบาทอ้าว
ฟ้าแหมแล้วว่า
<laughs>
ฟ้าแหมแล้วว่า
เฮ้ยเราก็เจอพี่แบงค์พี่แบงค์ก็พามาทานข้าว
มาได้นัดหมายว่า
เออพี่แบงค์ก็พามาทานข้าวเนาะที่ร้านข้าวแกงสิบบาทนะครับ
สิบบาทคือแบบได้เยอะอยู่นะไปว่าเด้อว่าแบบได้เด้อ
อืม ใช่แล้วก็เขาบอกว่า เป็นข้าวเติมไม่อั้น
เออ มีน้ำพริกกะปิด้วยนะคะ
เออ เออนี่ก็จะเป็น ต้มจืดมะระเนาะมีพะโล้แกงเทโพ แกงเขียวหวาน นี่ผัดขึ้นช่าย เนาะแกงเผ็ด ลาบอีสาน นี่นี่ก็จะเป็นผัดผักกาดผัดกะหล่ำใส่วุ้นเส้น
ต้องขายมือหายใจ
ผัดเผ็ดปลาดุก แล้วก็คั่วกลิ้งแต่ไม่พอยังมี พริกกะปิกลับบ้านแบบสิบบาท นี่ ข้าวเยอะมาก เติมใหม่ๆร้อนๆเลยนะครับก็ หอมมากนี่
หอมมาก
พะโล้ก็ไม่ใช่มีพะโล้ไข่นะก็เป็นพะโล้หมูด้วย อ่า นี่แล้วเป็นลาบอีสาน นี่ คั่วกลิ้งน่ากินมาก โอ้ยเยอะมาก
ใส่ถุงยี่สิบอันนี้คือซาวบาทอะ
ยี่สิบบาทเยอะมาก
แอคชั่นเวอร์
เยอะมาก
เอ๊ะเหมือนใครนะ
<laughs> เออ ที่นี่ก็จะให้บริการเป็นข้าวแกงสิบบาทเนาะฟรีน้ำพริกผักสดเงี้ยแกงถ้วยละสิบบาทข้าวเปล่าสิบบาทเติมได้ไม่อั้นเนาะแล้วก็จะเป็นแกงกลับบ้านถุงละยี่สิบแล้วก็ข้าวเปล่ากลับบ้านถุงละสิบบาท อย่างนี้ถ้าทานที่ร้านก็คุ้มมากเลยก็คือข้าวเปล่าสิบบาทเติมได้ไม่อั้นเลย ก็จะมีไข่มะโลเอ้ยไข่พะโล้ไข่พะโล้ไข่พะโล้กับต้มมะระเนาะที่จะยืนพื้นแล้วก็เมนูที่เหลือก็จะ
ไข่พะโล้ เปลี่ยนทุกวัน
เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
นี่ นี่จะเป็นคั่วกลิ้ง นี่ นี่ผัดปลาดุก ครับ ก็จะเป็น ผัดกะหล่ำใส่วุ้นเส้นโอ้ย นี่ลาบอีสานหมู
อย่างละถุงค่ะ
อ่าแล้วก็
อันนี้ผัดไอ้ปลาเส้นปลาเส้น
จะ ขึ้นช่ายใช่ไหมครับ ผัดปลาเส้นขึ้นช่ายเนาะ
นี่เขียวหวาน
โจรกำลัง
แกงเขียวหวาน
ผัดเขียวหวาน
โอเคเขียวหวาน แล้วก็แกงเทโพใช่ไหมคะ
ค่ะแกงเทโพ
นี่ร้อนๆเลย ก็อันนี้จะเป็นพะโล้นี่ ดูควันสิ ควันใหญ่มาก นี่ก็จะเป็นต้มจืดมะระ
เอาใส่ส้มตำ
เยอะแยะมากเลยครับ แล้วก็มีการเติมเรื่อยๆนะแล้วก็แกงก็ร้อน ก็มีลูกค้าเยอะมาก แล้วก็ ทานกันแบบ อร่อยอ่ะ เติมได้เรื่อยๆเนาะ
จุกจุก
อืม
มันกินไปแล้วก็ผ่อนไป
ก็เดี๋ยว ขอตัว กินก่อน เนาะเดี๋ยวจะได้ชิมให้ครบทุกอย่างเลย แล้วก็ เดี๋ยว จะแปะพิกัดร้านไว้นะครับ ก็คือร้านข้าวแกงสิบบาทเนาะ เติมข้าวได้ไม่อั้น แล้วก็น้ำพริกฟรีผักฟรีนะครับ ก็เดินทางง่ายๆเลยก็คือถนนเส้นมหิดลทางจะไปสนามบินเนาะก็คือเกาะซอยเจ้าแม่กวนอิมนะเลี้ยวเข้ามาทางวัดป่าแดด เลี้ยวซ้ายตรงเข้ามาเรื่อยๆเลยประมาณหนึ่งกิโลเมตรร้านจะอยู่ทางซ้ายมือนะครับ ก็ มีที่จอดรถสะดวกสบายเยอะแยะ
อยาก
ก็ เยอะแยะมาก <laughs> ก็ ยังไงก็ถ้าได้แวะมาแถวนี้ก็ยังไงก็แวะมาทานกันได้นะครับ ก็คือมีอีกสาขาหนึ่งด้วยเนาะอยู่แถวพืชโลกก็คือแถววัดพระธาตุดอยคำนะครับ
คือสุดโล
ก็ ยังไงเดี๋ยวจะแปะพิกัดไว้ให้ใต้คลิปนะครับผมก็ยังไงก็เดี๋ยวถ้าเกิด เอาใหม่
ฟังนะ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเกิดคลิปหน้าเราจะไปที่ไหนนะครับ ก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับผมสวัสดีครับ